เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะมูลนิธิสืบนาคะเสถียรได้มีการเรียกร้องให้เปิดเวทีเทคนิคพิจารณ์ค่ะเพื่อเป็นการตรวจสอบแล้วก็พิจารณาการคุ้มได้คุ้มเสียต่างๆดีไม่ดีได้ไม่คุ้มเสียของการขุดเจาะอุโมงค์สลักพระนะคะว่าจะกระทบต่อพืชพันธุ์ธรรมชาติและก็สัตว์ป่าหรือไม่ โดยนางสาวอรยุภาสังขมานค่ะเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคะเสถียรได้มีการเปิดเผยกับทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีถึงกรณีที่ทางมูลนิธิสืบได้ออกมาคัดค้านการก่อสร้างอุโมงค์ผ่าป่าสลักพระว่าเป็นโครงการที่ได้ไม่คุ้มเสียและก็นอกจากนี้มีการใช้งบประมาณมหาศาลมากถึง 1.2 หมื่นล้านบาทแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าและก็พืชพันธุ์ธรรมชาติอีกด้วยนะคะ โดยเรื่องนี้ค่ะมีการประชุมกันร่วมกันกับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.แล้วและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาที่สทนช.นะคะโดยทางมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเองได้มีการเสนอไปว่าควรเปิดทำเวทีเทคนิคพิจารณ์เพื่อดูรายละเอียดในเชิงเทคนิคการก่อสร้างแล้วก็มีการคำนวณผลได้ผลเสียหน่อยซิว่ามันคุ้มค่าหรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเม็ดเงินลงทุนมหาศาลเหลือเกินในการทำอุโมงค์ว่าจะทำได้แล้วเนี่ยมันคุ้มกับการนำน้ำเนี่ยมาใช้ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะทางมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเองก็ยืนยันค่ะว่าการทำอุโมงค์ผ่าป่าสลักพระเนี่ยอุโมงค์ในจุดนี้เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบต่อธรรมชาติในระยะยาวอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วควรเลือกศึกษาเส้นทางต่างๆก่อนเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจจะตามมาได้ โดยมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเองได้มีการทำหนังสือเพื่อเป็นการเสนอให้เปิดเวทีเทคนิคพิจารณ์นี้ไปยังคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติให้พิจารณาก่อนจะมีการตัดสินใจนะคะที่จะอนุมัติทำโครงการอุโมงค์ผ่าป่าสลักพระและอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมคะทางโครงการในการขุดเจาะอุโมงค์เนี่ยยืนยันค่ะว่าการก่อสร้างอุโมงค์ทั้งหมดนี้ได้ทำการศึกษาและก็ผ่านความเห็นชอบมาแล้วเกือบทุกขั้นตอนว่าไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าและธรรมชาติอย่างแน่นอนและที่สำคัญค่ะทำเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านซึ่งทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีของเราก็จะรายงานความคืบหน้าและนำเสนอต่อไปค่ะ